ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่เอ่อน่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือหลายคนเนี่ยพยายามกินอาหารดีๆ แล้วนะ แต่กลับอาจจะกำลังขาดสารอาหารอยู่โดยที่ไม่รู้ตัวเลยก็ได้ ข้อมูลที่เราได้มาวันนี้ ชี้ให้เห็นสาเหตุสำคัญสำคัญที่ซ่อนอยู่ ซึ่งแบบมักจะถูกมองข้ามไปเลย เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ
ค่ะ ประเด็นนี้สำคัญจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าสุขภาพเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องว่าเรากินอะไรเข้าไปเท่านั้นนะคะ แต่มันรวมไปถึงเอ่อกระบวนการที่ร่างกายเราจัดการกับอาหารนั้นๆ ด้วย ตั้งแต่ย่อย ดูดซึม แล้วก็เอาไปใช้ในเซลล์นู่นเลย ซึ่งมันก็มีความซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ แล้วก็มีหลายจุดที่อาจจะเกิดปัญหาได้
ครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ด่านแรกเลยนะครับ ระบบย่อยส่วนต้นๆ ปัญหาเรื่องกรดในกระเพาะที่มันไม่เข้มข้นพอ อันนี้หลายคนอาจจะ เอ๊ะ เพราะเคยได้ยินว่ากรดเยอะไม่ดีนี่นาทำให้แสบๆร้อนๆกลางอก
อ๋อค่ะ อันนั้นเป็นความเข้าใจที่อาจจะคลาดเคลื่อนไปนิดนึงนะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยร่างกายเราต้องการกรดที่เข้มข้นมาก ๆ เลยนะคะ พี เอช ประมาณ หนึ่งถึงสาม เพื่อจะย่อยโปรตีนให้มันแตกตัวดี แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือ มันจะกระตุ้นให้หูรูดหลอดอาหารปิดสนิท ป้องกันกรดไหลย้อนค่ะ คือกรดที่มันอ่อนไปต่างหากที่มักจะเป็นสาเหตุของกรดไหลย้อน แล้วก็ทำให้ย่อยโปรตีนได้ไม่ดี รู้สึกแน่น ๆ ท้องหลังกินเนื้อสัตว์เข้าไป ปัจจัยอย่างพวกความเครียดเรื้อรังก็มีส่วนทำให้กรดเจือจางได้เหมือนกันค่ะ
โหน่าสนใจมากครับ แล้วเรื่องน้ำดีล่ะครับ มันมาเกี่ยวกันได้ยังไงครับ
เกี่ยวข้องมากเลยค่ะ พออาหารออกจากกระเพาะไปแล้วเนี่ยก็ต้องใช้น้ำดีที่มาจากตับ ที่เก็บไว้ในถุงน้ำดีมาช่วยย่อยไขมันต่อ ทีนี้ถ้าเราไปเลี่ยงไขมันมากไป หรือกินแต่ไขมันที่มันเอ่อผ่านกรรมวิธีเยอะๆ ตับก็อาจจะไม่ได้รับการกระตุ้นให้สร้างแล้วก็หลั่งน้ำดีออกมาพอ ผลที่ตามมาก็คือไม่ใช่แค่ย่อยไขมันไม่ได้นะคะ แต่พวกวิตามินที่ละลายในไขมัน เอ ดี อี เค เนี่ยก็ดูดซึมได้น้อยลงไปด้วย แล้วก็อาจจะนำไปสู่อาการอย่างเช่น ท้องผูกได้ด้วยค่ะ
อ๋อครับครับ แปลว่าถ้ากระบวนการย่อยช่วงแรก ๆ มีปัญหาเนี่ย มันก็จะส่งผลกระทบต่อๆกันไป เป็นลูกโซ่เลยถึงตับอ่อนด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ ตับอ่อนเนี่ยเขามีหน้าที่หลักๆ สอง อย่าง คือผลิตอินซูลินจัดการน้ำตาลในเลือด กับผลิตเอนไซม์หรือน้ำย่อยหลาย ๆ ตัวเลย เพื่อย่อยทั้งคาร์โบไฮเดรต โปรตีน แล้วก็ไขมัน ทีนี้ถ้าเรากินพวกแป้ง น้ำตาล หรือแม้แต่ผลไม้หวานๆเยอะมากๆ ตับอ่อนก็ต้องทำงานหนักเลย เร่งผลิตอินซูลินตลอดเวลา มันเหมือนกับว่าเอ่อพลังงานของตับอ่อนถูกดึงไปใช้กับเรื่องอินซูลินซะเยอะ จนแทบไม่เหลือแรงไปผลิตน้ำย่อยอื่น ๆ ให้พอ อันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้บางคนรู้สึกเรอ แน่นท้อง อาหารไม่ย่อยหลังกินข้าว โดยเฉพาะมื้อที่แบบหนักคาร์โบไฮเดรตหน่อย
ครับ ไปต่อกันที่เรื่องของจุลินทรีย์ในลำไส้ เรื่องนี้ก็ดูซับซ้อนเหมือนกันนะครับ เหมือนว่าไม่ใช่แค่มีจุลินทรีย์ดีเยอะๆก็พอ แต่ว่ามันต้องอยู่ถูกที่ด้วย
ลำไส้เล็ก ซึ่งลำไส้เล็กเนี่ยควรจะค่อนข้างสะอาด ไว้สำหรับการย่อยแล้วก็ดูดซึมสารอาหารหลักๆ พอมันไปอยู่ผิดที่ก็เกิดการแย่งสารอาหารที่เราควรกินเข้าไปซะงั้น แถมยังสร้างแก๊สทำให้ท้องอืด แน่นจุกเสียด หลังกินอาหารไปไม่นาน ส่วนอีกปัญหาก็คือปริมาณจุลินทรีย์ดีในลำไส้ใหญ่เองนั่นแหละ อาจจะน้อยเกินไป ซึ่งจริง ๆ มันจำเป็นมาก ๆ ต่อการหมักย่อยกากใยไฟเบอร์ แล้วก็สร้างวิตามินสำคัญบางตัวด้วยค่ะ
มีอีกประเด็นที่ฟังแล้วอาจจะ อืมทำให้หลายคนแปลกใจเหมือนกัน คือเรื่องอาหารที่ดูเผินๆเหมือนจะสุขภาพดีมากๆเลยนะ อย่างพวกผักสด ถั่วดิบ ธัญพืชดิบๆ เนี่ย ก็อาจจะเป็นอุปสรรคได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มถั่วดิบหรือธัญพืชที่ไม่ขัดสีบางอย่างนะคะ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าสารต้านโภชนาการ หรือ anti-nutrients อยู่ตามธรรมชาติ มันเหมือนเป็นกลไกป้องกันตัวเองของพืชเขานะคะ สารพวกนี้อย่างเช่นไฟไตต์หรือเลคติน อาจจะทำหน้าที่คล้ายๆเป็นเอ่อยามเฝ้าประตูตัวเล็กๆ คอยขัดขวางการดูดซึมแร่ธาตุสำคัญอย่างสังกะสี เหล็ก แคลเซียมอะไรพวกนี้ การเอาไปแช่น้ำก่อน หรือเพาะให้งอก หรือปรุงให้สุก ก็จะช่วยลดสารพวกนี้ลงได้ค่ะ ไม่ได้หมายความว่าห้ามกินเลยนะคะ แต่ว่าก็ควรจะรู้ไว้แล้วก็กินในปริมาณที่พอเหมาะ หรือผ่านกรรมวิธีที่ถูกต้องหน่อย
ครับ แล้วก็มาถึงปัญหาใหญ่อีกอย่าง ที่เชื่อมโยงกับการที่ร่างกายเราดูดซึมสารอาหารไม่ได้แม้ว่าจะย่อยมาดีแล้วก็ตาม ก็คือภาวะดื้ออินซูลิน ซึ่งเดี๋ยวนี้เราได้ยินคำนี้บ่อยมากๆเลยครับ
ค่ะ ภาวะดื้ออินซูลินนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะคะ ลองนึกภาพตามนะคะ อินซูลินเนี่ยเปรียบเหมือนกุญแจ ที่ต้องไปไขประตูเซลล์เพื่อพาสารอาหาร ไม่ใช่แค่น้ำตาลนะคะ แต่รวมถึงกรดอะมิโน วิตามิน แร่ธาตุบางอย่างเข้าไปข้างในเซลล์ แต่เมื่อเซลล์มันดื้อต่ออินซูลิน ซึ่งมักจะเกิดจากการที่มันถูกกระตุ้นด้วยน้ำตาลแป้งสูงๆนานๆนะคะ มันก็เหมือนกับแม่กุญแจมันสนิมเกาะ หรือว่าเขาเปลี่ยนล็อกใหม่ไปแล้ว กุญแจอินซูลินอันเดิมไขไม่ได้ สารอาหารก็เลยเข้าเซลล์ไม่ได้ ทั้งๆที่แบบลอยอยู่หน้าประตูเซลล์แล้วแท้ๆ ที่น่ากังวลก็คือภาวะนี้เจอได้ทั้งในคนอ้วน แล้วก็คนที่ดูผอมๆ แต่จริงๆ อาจจะมีพฤติกรรมการกินที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ
ฟังดูแล้วการจะแก้ปัญหาเรื่องขาดสารอาหารนี่ มันไม่ใช่แค่ว่าต้องเลือกกินแต่ของดีๆ หรือว่าไปหาอาหารเสริมมากินเยอะๆเลยนะครับเนี่ย
อืม หัวใจสำคัญจริง ๆ น่าจะอยู่ที่การกลับมาทำความเข้าใจพื้นฐานของร่างกายเราก่อนนะคะว่าระบบย่อยเราทำงานยังไงอะไรกระทบมันบ้าง แล้วเซลล์ของเราล่ะ เปิดรับสารอาหารได้ดีแค่ไหน การปรับสมดุลพลังงานหลักที่ร่างกายใช้ อย่างเช่นหันมาเน้นใช้พลังงานจากไขมันดีให้มากขึ้น อาจจะสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังงานทั้งหมด ควบคู่กับโปรตีนที่เพียงพอ อาจจะสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จำกัดคาร์โบไฮเดรตลงอาจจะเหลือสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือน้อยกว่านั้น อันนี้น่าจะเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเลยค่ะทำให้ร่างกายดูดซึมแล้วก็นำสารอาหารจากอาหารหลักที่เรากินเข้าไปใช้ได้ดีขึ้น จนแบบความจำเป็นที่ต้องไปพึ่งอาหารเสริม อาจจะลดลงไปมากเลยก็ได้ค่ะ
สรุปแล้ว
การขาดสารอาหารที่เราคุยกันวันนี้นี่ มันซับซ้อนกว่าแค่คำถามว่าเรากินอะไรเข้าไปเยอะเลยนะครับ แต่ต้องถามไปถึงว่าร่างกายเราจัดการกับสิ่งที่กินเข้าไปได้ดีแค่ไหน ตั้งแต่กระเพาะ น้ำดี ตับอ่อน สมดุลจุลินทรีย์ ไปจนถึงประตูเซลล์เลย ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยที่หลายคนอาจจะไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลยก็ได้ครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วบางทีข้อมูลเหล่านี้อาจจะชวนให้เรากลับมาตั้งคำถามกับความเชื่อเดิมๆเกี่ยวกับอาหารสุขภาพบางอย่างที่เราอาจจะเคยยึดถือกันมานานก็ได้นะคะ บางทีการหันมาทำความเข้าใจกลไกเฉพาะตัวของร่างกายเราจริงๆเนี่ย และการตอบสนองต่ออาหารแต่ละประเภทอย่างลึกซึ้ง อาจจะเป็นหนทางไปสู่สุขภาพที่แท้จริงแล้วก็ยั่งยืนกว่าที่เราเคยคิดก็ได้ค่ะ